กินนม กินอาหาร กินนม อิ่มนะคะ อิ่มละ เตรียมตัวนอนละ <laughs> ดูโมโม่ เอาละ เอาละ ดูนะ จะได้นอนไหม เออ เริ่มจะหลับแล้ว โมโม่จะหลับแล้ว อ่ะ ทีนี้คิตตี้ คิตตี้จะเอาไง เอาไงคิตตี้ จะหลับไหม วันวันหนึ่งนั่งส่องแต่ลูกเนี่ย นั่งอยู่ใกล้ๆเขาก็ได้คลิปน่ารักน่ารักให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูด้วยนะคะ บังเอิญแม่เกียงนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่กับวิเศษเนี่ย ก็เห็นพวกเขากำลังเล่นกันอยู่ ก็เลยได้คลิปเขาเขาเยอะหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อพวกหนูนะ แม่พยายามเอาคลิปน่ารักน่ารักให้ดูนะคะ ที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติที่เขาแบบว่า เอ่อ ทำของเขาเองอะนะคะ เดินมา ก่อนหน้านี้โมโม่เนี่ยแกล้งคิตตี้นะคะ ทีนี้จะเป็นยังไง ทีนี้โมโม่กำลังหลับแล้ว กินอิ่มกันทั้งคู่ ยังไงต่อ นั่น โอ้ย นอนลงด้วยกันแล้วนะคะ อืม คิตตี้ยังแต่งตัวอยู่ ยังแต่งตัว ยังไม่เปลี่ยน เป็นปฏิกิริยา อืม เอาละ เอาละ เริ่มละ เริ่มละ นอนไหม โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคน เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว โอ้ย ดู เด็กน้อย ไปแล้วเรียบร้อย เอ้า ไปแล้วเรียบร้อย สลบสลายกัน เอ้า มาดู เดี๋ยวค่อยรอดูยายคิตตี้นะคะ โมโม่สลบสลายไปแล้วนะ เราดูคิตตี้ อ่า ยัง ยัง ยังมีกระตุกอยู่ เกานิดหน่อย เดี๋ยวก็ไปหยอดเห็บหมัดแล้วลูก อืม ไปแล้ว เอาละ เอาละ เริ่มละ อ่ะ กินอิ่มทั้งคู่เลย อืม เอาไง เอาไง มาลุ้น มาลุ้นกัน หลับแล้ว ยัง ยัง คันนั่นคันนี่ เอา เอา จะได้หลับไหม จะหลับไหม เอา ยัง เอา ยังอีก แต่งตัวอีก เดี๋ยวโมโม่ก็ต้องตื่นอีกอะลูก นอนเถอะ เดี๋ยวโมโม่ตื่น สงสารโมโม่ นะ สงสารโมโม่ นอนเถอะลูก ไอ้แค่แม่ม แค่แม่มเอ้ย นอนซะ นอนซะลูก สงสารโมโม่เนี่ย โมโม่หลับอยู่ เออ นอนซะ หลับแล้ว หลับแล้ว หลับแล้วนะคะ ในที่สุดเขาก็หลับแล้ว อืม เอ็นดูจริงๆเลยลูกเอ้ยช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน หลับแล้วเรียบร้อยนะคะ กินอิ่ม หมดสภาพกันแล้วเรียบร้อย มีอยู่แค่นั้นแหละแมวน้อย ได้กินอิ่ม ได้นอน ได้รับความรักความอบอุ่น เขาก็ได้เพียบพร้อมแล้ว แค่นี้เขาเพียบพร้อมในร่างกายเขาละ แค่นี้เขาก็สบายแล้วเนี่ย เราสิ กลับไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> ต้องคอยถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นกัน เห็นเขากำลังทำ ปฏิกิริยาอะไรก็อยากถ่ายให้ดูนะคะ อยากจะถ่ายให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นได้ดู ความน่ารักของพวกเขาเนี่ย นี่ เรียบร้อยแล้วอ่ะโมโม่ตื่น หลับแล้ว น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย หลับแล้วนะคะ พวกหนูนอนก่อนนะ ง่วงมากแล้วอิ่มแล้วด้วย นอนก่อนนะคะ นอนสบายจังนะใบตาล เอ้ยแม่ทำงานบ้านเพิ่งจะเสร็จลูก ดูสิเนี่ย อาหารมามองอีก สบายเหลือเกิน กินแล้วก็อื้ออื้อแล้วก็ฉี่ ฉี่แล้วก็อ้วก อ้วกแล้วก็กินต่อ มีอยู่แค่นั้น ใช่ไหม เอ้ยไม่มีใครช่วยแม่ทำงานเลยลูก งานเยอะแยะเลยมีใครจะมาช่วยแม่ได้บ้างเนี่ยฮะอยู่กันตั้งเยอะ อยู่กันตั้งเยอะไม่มีใครช่วยได้สักคนหนึ่งเลย ฮะ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ ไม่มีใครช่วยแม่ได้สักคนเลยเหรอลูก มีใครถามแม่ไหมว่าเหนื่อยไหม ฮะมีไหมสมศรี ฮะ <laughs> เอ้ย กินแล้วก็นอนมีอยู่แค่นั้นแหละเขาอ่ะ ดูสิเนี่ยดูหน้าเขาสิยายใบตาล ไม่สนใจแม่ไม่สนใจพี่น้องเลย เขามาอยู่ห้องเนี้ยเพราะว่าห้องเนี้ยอาหารถึงไวนะคะ บางทีข้าวสวยกินไม่หมดข้าวใหม่กินไม่หมดอย่างเงี้ยก็เอามาวางไว้ให้เขากินกันต่อเงี้ย แล้วเวลาทำอาหารขึ้นมาตรงนี้จะได้กินก่อนเขาก็เลยชอบอยู่ตรงนี้อ่ะใบตองอ่ะ เขาไม่สนใจใบตาลไม่สนใจแม่ อะไรนะแตงกวาเลยนะคะ เขามาอยู่ห้องนี้จนจนชินแล้วนี่ ห้องนี้ได้กินก่อนห้องอื่น อาหารมาถึงก่อน อย่าเกเรนะเหนียวเหนียวปั้นปั้นไม่ต้องเกเรนะ ข้าวสุกน้ำทางอะไรลูกสุกทำอะไรครับ สมชาย ฉี่หรือเปล่าเนี่ยข้าวสุกฮะ หรือนั่งเฉยๆ อ๋อนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเหรอลูก สเปรย์ฉีดปากก็ฉีดยากข้าวสุกอ่ะฮะ แล้วปากเมื่อไหร่จะหายลูกสเปรย์ฉีดก็ตบปั๊บปั๊บเลย ไม่ยอมเลย ไผ่ทอง ไงลูกฮะ ว่ายังไงมันแก้วหืมมีขี้ตาเดี๋ยวเช็ดตาให้ลูกเดี๋ยวป้ายตาให้ โอ้ยล้างบ้านเหนื่อย เขาทำไอเนี่ยคว่ำเนี่ย พัดลมเนี่ยคว่ำ นี่พัดลมหลุดอีกแล้ว พัดลมคว่ำแล้วทีนี้ก็ ไอเย็นก็พังเลยคราวนี้ มีอะไรก็พังหมดของบ้านเนี้ย กระโดดปีนพัดลมพัดลมกระจัดกระจายกันหมดเลยนะคะพัดลมตั้งพื้นไม่ได้เลยกระจัดกระจายหมดเลย ทีนี้ไอเย็นไอเย็นพังละ ทีนี้น้ำมันอยู่ไอเนี่ยในเครื่องเนี่ยไหลออกมามันเลอะเทอะไปหมด บ้านแซมก็เลยเลอะเทอะไปหมดเลย บ้านส้มโอก็เลอะเทอะไปหมดเลยต้องล้างใหม่หมดเลยนะคะ บ้านแซมก็ต้องล้าง เนี่ย ล้าง ทำความสะอาดกันเลย เดี๋ยวผู้ช่วยมาก็ไม่ต้องทำงานกันพอดีแล้วค่ะนี่ ทำให้เรียบร้อยแล้ว อืม อยู่กันเงียบเลย นอนกันละได้เวลานอนกันละ สายแล้วนะคะเวลานอน ตรงนู้นก็กำลังทำกำแพงกำแพงมันล้มนะคะ กำแพง เอ่อเอียงล้มไปที่คนอื่นเขาอ่ะเลยต้องให้พี่เคนกับช่างคนอื่นๆมาช่วยกันทำ ไม่งั้นล้มไปนี่คือแตกแล้วนี่มันจะยากเลยนะคะ เขาก็ดันกำแพงคืนมาเอารถดันกำแพงคืนมาขุดขุดก่อน ขุดร่องก่อนแล้วก็ดันกำแพงคืนมา แล้วก็กำลังก่อเพิ่มนะคะที่มันแตกกำลังก่อใหม่ เพราะไม่งั้นหมาหลุดไปแล้วเป็นเรื่องเลยนะคะแล้วไปรบกวนชาวบ้านเขาอีก ต้องก่อใหม่แล้วก็ดึงสเตย์ยาวมาเลยนะคะเพราะว่ากำแพง พังหมดละ ทำก็ทำแรกๆเราไม่รู้จักไงไม่รู้จักว่าต้องดึงสเตย์ต้องอะไรอย่างเงี้ย ต้อง ใส่เหล็กใส่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะคะ ช่างก็ทำให้เราแบบไม่ไม่ช่วยเราอะ ทีนี้พอดินมันเยอะเข้าแล้วน้ำมันมาเยอะบางทีน้ำมาเยอะนะทำให้กำแพงทรุด กำแพง เอียงทางโน้นเลยก็เลยต้องให้เครนทำใหม่แล้วดึงสเตย์ใหม่หมดเลย เนี่ยค่ะ ดึงสเตย์ตามเสา อะไรลูกหึอะไรโอเลี้ยง นอนกันให้เขานอนกันก่อนนะคะ